แพท ณปภาเจอหนุ่มหล่อโปรไฟล์เริ่ด ยื่นข้อเสนอให้เป็นแฟนเก็บ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีข่าวข่าวเรื่องความรัก ออกมาให้ได้ตามอัปเดตกันเป็นระยะสำหรับคุณแม่คนสวย แพท ณปภา ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะกลับมาโสดอีกรอบ เพราะมีข่าวเลิกรากับตำรวจหนุ่ม นายณภัทรไปเมื่อไม่นาน แต่แม่ก็ move on ไว เพราะมีคนคุยใหม่แล้ว เรียกว่าสวยเลือกได้ที่แท้จริง โดยแพท ณปภาได้เปิดใจ รับคุยหนุ่มรุ่นน้อง ซึ่งแพทนั้นเผยว่าเป็นคนนอกวงการ อายุน้อยกว่า สิบสี่ ปี แต่ล่าสุดแพท ณปภา ได้โดนแขกรับเชิญอย่างดีเจมะตูม ถามจี้จุด ผ่านรายการ โดนเทเซมาที่แพทที่ตนนั้นเป็นพิธีกรอยู่ ซึ่งคำถามที่ดีเจมะตูมถามแพทว่าจริงหรือไม่ มีคนเสนอให้แพท ณปภา เป็นภรรยาน้อย ทางด้านแพทก็ได้เผยว่าจริงๆ แต่เขาไม่ได้เสนอแบบนั้นหรอก ในกลุ่มแก๊ง บางทีเขาอาจจะเห็นเราฟินแบบ อยากเจอตัวจริงอะไรอย่างนี้ โปรไฟล์ดี มีเมียแล้วมีลูกสองแล้ว พ่อแม่ไม่ติด แต่เราไม่ต้องการคนเลี้ยง เพราะเราเลี้ยงตัวเองได้ คือคิดว่าอาจจะเป็น เพราะสังคมและมีผู้หญิงแบบ feel นี้เยอะ เลยคิดเป็นเรื่องธรรมดา เขาเลยโยนหินถามทาง ว่าโอเคไหมที่เป็นแบบนี้ แต่เราไม่ใช่ feel นั้น ขอขอบคุณภาพจากคุณแพท ณปภา และแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ